สวัสดีค่ะ วันอาสาฬหบูชา คือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ของทุกๆปีค่ะ สำหรับปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตรงกับวันอังคารที่ หนึ่ง สิงหาคม ถือเป็นวันหยุดราชการและวันหยุดธนาคารค่ะ ความสำคัญ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก โดยแสดงปฐมเทศนาอันได้แก่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเกิดมีสาวกรูปแรกขึ้น ถือเป็นวันแรกที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครบเป็นองค์พระรัตนตรัย คำว่าอาสาฬหบูชาสามารถอ่านได้สองแบบ คืออาสาฬหบูชาหรืออาสาฬหบูชา อาสาฬหะที่แปลว่าเดือนแปดทางจันทรคติกับคำว่าบูชาที่แปลว่าการบูชา เมื่อนำมารวมกันจึงแปลว่าการบูชาในเดือนแปดค่ะ กิจกรรมในวันอาสาฬหบูชาได้แก่ การทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา และสวดมนต์ ในตอนค่ำก็จะมีการเวียนเทียนที่เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยเรา ดังนั้นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรเข้าวัดเพื่อน้อมระลึกถึงพระคุณรัตนตรัย อีกทั้งยังเป็นการช่วยชะล้างจิตใจให้ปลอดโปร่งผ่องใส จะได้มีร่างกายและจิตใจที่พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ